กรณีประเด็นดราม่าที่เกิดบนโลกออนไลน์ แล้วก็ที่สถานีโทรทัศน์ช่อง Workpoint TV นะครับกรณีรายการ
ครับผม
10 Fight 10 ต่อยมวยเนี่ยนะฮะก็ประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นกับเจ้าขุนนะครับจักรพัฒน์นะฮะลูกชายคนที่ 2 ของคุณเจ-เจตรินนะฮะแล้วก็คุณปิ่นเกตมณีนะฮะที่ไปแสดงอาการแจกกล้วยบนเวทีบ้างนะครับแย่งไมค์คุณกันกันตะถาวร
ครับ อืม
นะฮะแล้วก็อะไรต่างๆเยอะแยะเลย
ชูนิ้วกลางอะไรประมาณเนี้ยอืม
นะครับก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมหลายอย่างนะครับ จากนั้นก็จะมีคุณแม่เจ คุณลุงโจนูโว
ครับ
แล้วก็อีกหลาย ๆท่าน
มีคุณเป๊กสัญชัยอะไรประมาณโหเยอะ
ออกมาเรียกว่าคอมเมนต์นะฮะออกมา
อืม
อีกฝั่งก็ว่าแก้ต่าง อีกฝั่งก็ว่ามาด่าทออะไรก็ว่าไปเลยนะแต่คุณเจเนี่ยคุณพ่อเนี่ยยังไม่ออกมาเลยนะแต่
อื ม เขาเป็นโปรโมเตอร์ด้วยเป็นโปรโมเตอร์รายการด้วย
ใช่เป็นโปรโมเตอร์แล้วก็เป็นผู้จัดรายการนี้ด้วยนะฮะล่าสุดครับเมื่อวานนี้คุณเจออกมาเคลื่อนไหวแล้วครับไปโพสต์
ครับผม
Facebook นะฮะก็เขียนไม่ยาวเหยียดแต่ผมก็จะเล่าคร่าวๆกันแล้วกันนะเขาบอกว่ายอมรับว่าลูกชายเนี่ยเจ้าขุนเนี่ยมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมจริง ๆ แล้วก็น้องเนี่ยสติหลุดจริง ๆ เนื่องจากว่าการชกที่หนักหน่วงก็ต้องขออภัยด้วยก็อาจจะเป็นเพราะว่า ยังเป็นเด็กอยู่
ยังเด็กฮะ
นิสัยก็ยังอ่อนไหวอยู่นะแต่ก็ยอมรับว่าการกระทำเนี้ยไม่ควรทำในที่สาธารณะอย่างยิ่งนะที่ผมเข้าไปชาร์จเนี่ยคุยเนี่ยนะก็ไปบอกเขาว่าเฮ้ยเองทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
อืม
เป็นคนสาธารณะเนี่ย
ก็ไปสอนลูกกันแหละอืม
ไปสอนลูกส่วนเขาบอกส่วนประเด็นเรื่องการยกนิ้วกลางเนี่ยเขาบอกว่า เป็นภาษากายในกลุ่มเขาเอง เขาใช้กันในกลุ่มเอง
ภาษากายว่าอะไรมันภาษากายว่าอะไร
อืม
อาจจะประมาณว่าบ่นตัวเองว่าโอ้ยผมต่อยมวยแบบ fuck up มากเลยพี่อะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาไปคุยกับคุณหลุยพงพันธ์
อืม
ประมาณว่าพี่ผม fuck up มากเลยต่อยอะไรประมาณนี้แล้วก็แบบจูไม้จูมืออะไรเงี้ย ก็เป็นคำชี้แจงของคุณเจไง
ผมไม่เชื่อ
นะฮะ
อืม
แต่ที่เขายกนี่เขายกอีกให้ฝั่งคู่ชกเขานะอีกทีมหนึ่งนะไม่ได้ยกให้พวกเขาเองนะ
คือส่วนใหญ่ ไม่ใช่
เหรอ
เออถ้ายกพวกเดียว
คุณกบส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเรายกนิ้วนั้นให้ใครเนี่ยคือเราด่าคนนั้นไงคือโดยทั่วๆไปที่คนรู้กันนะอันนี้อาจจะเป็นเฉพาะในกลุ่มคุณก็ได้อาจจะอย่างที่คุณบอกก็ได้แต่คนส่วนใหญ่เขาจะมองว่าอ๋อเวลาผมขอโทษผมยกให้คุณเนี่ยผมก็ด่าคุณคุณยกให้ผมคุณก็ด่าผมถูกไหมแต่ไม่เป็นไรคุณเจ
อืม
แล้วเป็นภาษากายที่เขาใช้ทั่วโลกด้วยนะ
ชี้แจงอย่างนี้ก็โอเค ใช่ คุณลองไปชี้ที่ไหนก็ได้ไปอังกฤษก็ได้อเมริกาก็ได้
ทั่วโลกเป็นทั่วโลกเขารู้กัน
อืม
เอาก็ชี้แจงอย่างนี้นะแต่ก็ยอมรับครับว่าเจ้าขุนเนี่ยรู้สึกผิดแล้วแล้วก็ขอโทษในอินสตาแกรมไปแล้วส่วนประเด็นเรื่องดึงไมค์พิธีกรก็บอกว่า
อืม
ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปทำขนาดนั้นเหมือนเขาแหย่เล่นกันนะแต่เขาก็เตือนลูกชายแล้วว่าทำอย่างนั้นไม่ได้นะมันต้องให้เกียรติกันให้เกียรติพี่เขาให้เกียรติพี่กัน
อืม
ไปทำอย่างนั้นเนี่ยพอลงจากเวทีก็คุณเจก็ ตำหนิลูกพอสมควรเขาว่าอย่างนั้น
ก็ดีนะผมว่าสอนลูกก็ดีนะคุณคือเขาก็ทำถูกนะ
ถูกต้องในความเป็นพ่อ
คือเขาเป็นทั้งเจ้าของรายการเป็นทั้งโปรโมเตอร์เป็นทั้งคุณพ่อเนี่ยออกมาเตือนลูกแบบนี้ก็ดีแล้วแล้วผมว่ามันควรจะจบดราม่าพวกนี้ได้แล้วล่ะ
น่าจบแล้วล่ะส่วนประเด็นเรื่องอีกนิดเดียวฮะประเด็นเข็มขัดที่เขาไปมอบให้ลูกชายเนี่ยเขาบอกว่าผมคิดเองแหละจริงๆเข็มขัดนั้นก็เป็นคุณเจสันยังแต่อยากจะให้บรรยากาศมันสนุกสนานไง
ให้มันดู soft ๆหน่อย
สนุกสนานก็เอาไปมอบให้เพราะตอนจบรายการเนี่ยเจ้าขุนเขาก็รู้ว่าไม่ใช่เข็มของเขาเขาก็คืนให้ทีมงาน
ให้
นี่ฮะ ก็หลังจากนี้นะก็ ในส่วนประเด็นดราม่าอื่นๆที่เกี่ยวกับคนอื่นเนี่ย เรื่องที่จะไปชาร์จตีท้าต่อยกันต่อเนี่ยนะเขาไม่ยุ่งแล้วก็ว่ากันไป
อ่า
หลังจากนั้นก็มีคนมาโพสต์ข้อความให้กำลังใจครอบครัววัฒนศิลป์เป็นจำนวนมากว่าอย่างนั้นนะครับเอาจบไปสักทีนะเรื่องนี้
ก็ดีครับ ครับผมครับ จบจริงนะ
จบจริงนะ
อืม
จบจริงแล้วอยู่เสาร์อาทิตย์ไม่น่าจะมีจันทร์ต่อนะ นะฮะ